คนดู 11,000 ท่านตรงนี้ ใครเข้ามาอาจารย์ขอคนละ2แชร์เพื่อให้คนลำบากอยู่ได้เห็นคลิปนี้วันนี้อาจารย์นอตตี้นะครับจะมาไลฟ์สดจุดธูปปู่หวยรัฐบาลประจำงวดวันที่ 17 มกราแล้วก็จะมาบอกแนวทางวันนี้จะสรุปเลขวิ่งเลขวิ่งก็ได้ปล่อยไปแล้ววันนี้ออมสินนะครับอาจารย์ให้621มันออก721ใครเล่นตัวตัดวันนี้ถึงได้ใครรูด6วันนี้ตายใครเล่นตัวตัดถึงได้เกือบแตก3ตัวอาจารย์ก็เสียดายอยู่รู้สึกเสียดายเพราะว่าอาจารย์เล่น621มันออก721อาจารย์เลยคิดว่าเราไม่ได้3ตัวออมสินเราเอา3ตัวรัฐบาลดีกว่าเอาไหม ไปจุดธูปงวดแรก เมื่อกี้จุดธูปแล้วอาจารย์ขอล้มธูปทิ้งเพราะว่าอะไรไปชนเลขอั้นไปชนเลขดังไปชนพูดง่ายๆไปชนเลขเจฟองเบียร์ ขอบคุณพี่เพนพา200ดวงขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่ง75ดวงนะไปชนเลขดังคือเลขเจฟองเบียร์เลขเจฟองเบียร์คือเลขอะไร907จุดธูปปู่มาครับขึ้น907เลยเดี๋ยวเอาให้ดู ก็เลยจุดใหม่แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าเลขอะไรเพราะว่าลงมาก่อนมาไลฟ์สดก่อน อ่ะขออนุญาตเอ่ยนามทุกคนนะครับขออนุญาตเอ่ยนามทั้ง แม่น้ำหนึ่งเจนุกเจฟองเบียร์นะเพราะว่าอาจารย์รู้จักหมดเลยนะครับสนิทกันทุกคนนะขออนุญาตเอ่ยนามนะครับณตรงนี้นะ อ่ะ แม่น้ำหนึ่งก็ขอให้หายป่วยไวๆเจนุกก็ขอให้หายป่วยไวๆนะครับ เจ๊ฟองเบียร์ไม่ป่วยก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกัน <laughs> คนดังติดโควิดกันเยอะนะครับก็เป็นห่วงอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ <laughs> อ้ายนะอ่ะนี่ครับธูปงวดแรกที่อาจารย์จุดได้ไปชนเลขเจ๊เบียร์ เนี่ยเอาให้ดูก่อนนะ อันนี้เอาให้ดูก่อนเนี่ยไปชนเลขเจ๊เบียร์ ผมก็เลยขอจุดใหม่เพราะว่า ถ้าไม่จุดใหม่นะ ให้ไปมันก็ซื้อไม่ได้ ก็เลยจุดใหม่ อ่ะวันนี้เดี๋ยวขอ iPad ขึ้นมานะครับอ่ะคนดูยังน้อยอยู่คนดูแค่ 12,000 อาจารย์ แอดมินใจเย็นครับผมยังไม่ดูเลขเลยนะครับ ทุนน้อยธูปปู่199ได้9แท่งได้เข้าห้องเหมือนกันคือไปฝั่งของกินก็น้ำปลาร้านอตตี้นะครับน้ำปลาร้านอตตี้3ขวด180 บาท6ขวด280ลังหนึ่ง470 5ลัง 1,700มีอะไรไปถามแอดมิน กดเพิ่มเพื่อนไว้เลยนะครับพิมพ์อยากเข้ากลุ่มมาแล้วก็แอดเพื่อนมาเลยไปตอบในไลน์นะไม่ตอบในนี้นะโอเค อ่ะเดี๋ยวแคปชุดเต็มหวยรัฐบาลครับ มันอั้นไหมไอตัวใดมันก็อั้นไหม ลูกน้องส่งอย่างมาแป๊บหนึ่งครับ ลูกน้องอย่าพึ่งลูกน้องลูกพี่ไล่สดอยู่ อย่าพึ่งว่าพื้นคน เฮ้ยเบิ่งแล้วหำแข็งมานะลูกน้องจักพิมพ์ยังมาดิ โอ้ยลูกน้องข่อยทักมาว่าเบิ่งแล้วหำแข็งมานะโอ้ยลูกน้องก็เลย อาจารย์ไล่สดอยู่ <laughs> เอ้ย นะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไปเลยนะในกลุ่มอ่ะให้บูชาก่อนนะครับถึงให้เข้านะต้องบอกตามตรงเลยนะครับใครไม่เข้าก็รอหน้าเฟซฟรี นะครับ ลูกน้องข่อยพิมพ์มานะข่อยก็เลยบอกตามลูกน้องนะครับก็อย่าถือสาวกันน้องมืออื่นสิถือเลขอยู่นะครับ แคปหรือยังแคปแล้วพิมพ์คำว่าชุดเต็มขอบคุณค่ะแคปแล้วพิมพ์คำว่าชุดเต็มขอบคุณค่ะ แคปแล้วพิมพ์คำว่าชุดเต็มขอบคุณค่ะชุดเต็มขอบคุณครับ อาจารย์ต้องข้ามันเสียน้นทักมาไหม หำแข็งพะนะโอ้ยเนาะก็เลยว่าอาจารย์ไล่สดอยู่เด้อน่ะนะมันที่ออกกันทางสื่อออนไลน์นั่นแหมเขาที่ฮู้ว่าโตเป็นคนยังซ่าน <laughs> อ่ะว่าหยอกกันซื่อๆนะครับเด้ออ่ะ รัฐบาลไทยฟัน8นะครับเม็ดเดียว8448เอาค้นออกแล้วเมื่อกี้ 23,000 เอาให้เลขละนี้ไว้หลดนะคันได้เลขถูกอยู่พากันนี้หลด <laughs> 84 86 46คือตัวเน้น82 83 85คือตัวกัน3ตัว846 845 847อย่าลืมตัด46 45 47เล่นด้วย เม็ดเดียว84ฟัน8วิ่ง8มาล้านเปอร์เซ็นต์ โอเค หวยสดพัดบัวขนาดเด้อ เลขทูบเดี๋ยวดูพร้อมกัน อ่ะเม็ดเดียวรัฐบาลไทยแคปครับ ใครอยากเข้ากลุ่มใครส่งดาวให้อาจารย์ขอให้รวยๆอนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะครับดาวนี้แลกเป็นเงิน ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ไปซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่นะ ใครเข้ามาก็ฝากแชร์ด้วยอย่าดูเฉยๆนะครับคนลำบากเขาเยอะแชร์ให้เขาเห็นน้อยเราต้องรู้จักใจบุญด้วยนะครับแชร์ได้ก็แชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ กดติดตามกดติดดาวไว้ด้วยแล้วก็กดหัวใจให้อาจารย์นะครับอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะครับในกลุ่มก็ต้องบูชาของนะครับนะรอฟรีคือหน้าเฟซเลยนะครับ ใช่เลขไปตรงกับธูปแม่น้ำหนึ่งนะครับแต่อาจารย์ก็ปล่อยไปแล้วนะครับแม่น้ำหนึ่ง เขามาจุดนะครับตรงเราอันนี้ก็โทษใครไม่ได้นะครับต้องโทษเจ้ามือนะ แม่น้ำหนึ่งแกก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกตัวนี้ งั้นแกก็คงไม่จุดนะครับแกก็อยากให้คนถูกเหมือนกันแกเป็นโควิดนะ แกก็ยังลุกมาจุดหวยให้นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยทั้งเต้นุกทั้งแม่น้ำหนึ่งทั้งเจ๊ฟองเบียร์แล้วทุกๆอาจารย์เลยนะครับ ถ้าอยู่ดูอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับขอให้หายไวๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะครับทุกสำนักนั่นแหละแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่นะครับแต่ก็ ติดตามกันทุกคนนะครับทุกคนก็ส่องชีวิตกันอยู่เม็ดเดียวนะครับอ่ะพิมพ์คำว่าขอบเม็ดเดียวขอบคุณค่ะ ใครเอาธูปปู่ก็โอนเงินไว้เลยนะครับแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยไม่ต้องรอแอดมินตอบหรอกมันสิซ่า846 848646รวยวิ่ง8มาล้านเปอร์เซ็นต์ใครจะวิ่งก็วิ่งเลยใครรูดได้ก็รูดล่อขอขมากรรมน่ารักนี่ FC ตัวยง เบื่อไอ้เด็กเบิ่นพร้อม บ่คือบ้านคือเมืองไผ อยู่บ้านอันบ่จัก อันอีกก็เศร้าซื่อฮะทุบทิมแล้วบัดนี้ อันไหมอันไหมถามแอดมินก่อน อันไหม เนี่ย บ้านสวยขอบคุณนะครับขอบคุณดาวทุกดวงใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มนะอ่ะใครรอขอขมากรรม FC ตัวยงต้องขอขมากรรมเดียวให้แคปเลขธูปก่อนแล้วก็ค่อยขอขมากรรมกันเดี๋ยวอาจารย์ขอปิดหน้าต่างก่อน หวานม้านเฮาไหม อ่ะ ตกหลุมรักหิ้วหิ้วมา อันค่ะฮะ อันยังดูเถอะ ไม่อันอ่ะโอเค เดี๋ยวแคปธูปปู่พร้อมกันนะครับทุกคน แอดมินทำภาพไหมเฮ้ยไม่ทำให้เขาแคปสดๆเลย ขอบคุณดาว100ดวงครับ แคปนะครับใครแคปแล้วพิมพ์ว่าแคปธูปปู่ขอบคุณค่ะธูปปู่ขอบคุณครับพร้อมหัวใจรัวๆนะครับ ใครยังไม่แชร์ก็ฝากแชร์ด้วยใครให้ดาวขอให้รวยใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับเพจเด้งไปแอดเพื่อนหรือว่าลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ25จ่าย50เอ้าอันอีกแล้ว จุดรอบ2ละเด้ครับนี่รอบแรกได้079เจ๊ฟองเบียร์ แต่ผมมั่นใจ8มากกว่านะ คือเราให้ คิดกับ8มากกว่า ไม่อั้นไม่อั้นแต่ลดราคา เอาน้องทำไมขึ้นห้องเหรอลูก แม่ปออยู่ ไม่รู้โทรหาดิ
โทรหาแล้ว เมื่อกี้เอาโทรหาแล้วแม่บอกถึงไม่ทราบ
ไม่ใช่ห้องคาราโอเกะบ่ไปดู แม่อยู่ในห้องน้ำ อ่ะแคปแล้วเนาะโอเค มานี่ สิ คืออันได้โดนแล้วมันอันก็ซื้อหาครับจบ มันอันเหมือนแหละเลข เสียงอีหลีเด้แต่ว่าอย่าลืม684นะครับอย่าไปหาย่าน คือ55อันเราก็ซื้อเอ้ย25อันเราซื้อ55ไปเลย มันมีตัวซื้อเนาะ ซื้อ864กับ977ผมด้วยนะอย่าลืมนะ977 977กับ684นะไปเน้นชุดนู้นก็ได้ทูปปู่52อันไม่ต้องซื้อ ซื้อ55ไล่เบิ้ลทุกตัวเลยมันอั้นซื้อเบิ้ลนี่แหละเผื่อมันออกเบิ้ล มาพร้อมขอขมากรรมกันครับตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นคนดูเหลือหมื่นกว่าคนนะครับ แปลว่า FC ที่อยากรอขอขมากรรมกันจริงๆนะครับผมเนาะ โอเค พร้อมหรือยังนะอ่ะพร้อมแล้วเคลียร์แชทหน่อยขอขมากรรมกัน